การแบ่งเซลล์ก่อนที่จะไปการแบ่งเซลล์ก็คงต้องคุยกันถึงเซลล์กันก่อนนะคะเราไปที่สไลด์เลยนะคะเซลล์เป็นหน่วยพื้นฐานนะคะนักเรียน เซลล์เป็นหน่วยพื้นฐานประกอบด้วย2ส่วน นะคะ นั่นก็คือส่วนที่เป็น เยื่อหุ้มเซลล์ และก็ ส่วนที่เป็นโพรโทพลาซึม นะคะ ทีนี้ ในโพรโทพลาซึมนั้นก็ยังประกอบไปด้วยไซโตพลาซึมอีก ประกอบไปด้วยไซโตพลาซึมและก็มีนิวเคลียสด้วยนะคะ นอกจากนั้นแล้ว องค์ประกอบที่กล่าวมาทั้งหมดนี้จะเกี่ยวข้องกับกระบวนการแบ่งเซลล์ซึ่งการแบ่งเซลล์เนี่ย อันดับแรกเลยจะแบ่งกันที่บริเวณของนิวเคลียสนะคะ วันนี้ต้องใช้ระบบแบบอะไรคะ เร็วมากเร็วแบบสุดๆ เนื้อหาสาระที่หยิบมาทบทวนพร้อมกับเนื้อหาพื้นฐานเดิมเรามีอยู่ก็เลยทำให้สไลด์เยอะนะคะ ภายในโพรโทพลาซึมก็ประกอบไปด้วยไซโตพลาซึมและนิวเคลียสดังนั้นองค์ประกอบทั้งหมดที่กล่าวถึงมานี้คือองค์ประกอบที่จะกล่าวถึงในเรื่องของกระบวนการแบ่งเซลล์กระบวนการแบ่งเซลล์ที่จะเกิดขึ้นลำดับแรกนั้นจะเกิดขึ้นที่บริเวณนิวเคลียส นะ พอแบ่งนิวเคลียสเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไปแบ่งที่ไซโตพลาซึม พอแบ่งที่ไซโตพลาซึมเสร็จ ก็จะมีการ คลอด และก็ คลอดในที่นี้คือคลอดกิ่วของเนื้อเยื่อหุ้มเซลล์นะ ถ้าเป็นเซลล์สัตว์ เยื่อหุ้มเซลล์ก็จะเว้าเข้ามาแล้วก็คลอดแล้วก็ขาดออกจาก เซลล์เดียวกลายเป็น2เซลล์นะคะส่วนถ้าเป็นเซลล์พืชนะก็จะมีการสร้าง เซลลูโลสที่เป็นโปรตีนอันนี้ก็จะเป็น cell plate ปิดกั้นอันนี้เดี๋ยวจะเจอในภาพด้วยนะคะแล้วก็ cell cycle นะคะ เรามาดูกระบวนการแบ่งนิวเคลียสกัน นะคะ กระบวนการแบ่งนิวเคลียสนั้น จะเน้นการแบ่งตัวของโครโมโซมไปยังเซลล์ใหม่ ซึ่งมี2แบบนะคะ การแบ่งตัวของโครโมโซมแล้วทำให้ได้เซลล์ใหม่เนี่ยมี2แบบ แบบที่1เป็นการแบ่งแบบไมโทซิสแล้วก็แบบที่2จะเป็นการแบ่งแบบไมโอซิสซึ่งการแบ่งแบบไมโทซิสนั้นจะเป็นการแบ่ง เซลล์ร่างกาย เพื่อขยายเซลล์ให้มีจำนวนมากขึ้นมากขึ้นร่างกายก็มีการเจริญเติบโตมากขึ้นนั่นเองนะคะ การแบ่งเซลล์ มีการแบ่ง2แบบนะคะแบบไมโทซิสกับไมโอซิส เรามาดูการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสกันก่อน การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนั้นเป็นการแบ่งเซลล์เพื่อเพิ่มจำนวนเซลล์ ของร่างกายนะคะ การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเป็นการแบ่งเซลล์เพื่อเพิ่มจำนวนเซลล์ของร่างกายในการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตหลายๆเซลล์นะคะ หรือ ในการแบ่งเซลล์เพื่อการสืบพันธุ์ในสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว และก็หลายเซลล์ด้วย นะคะ ทั้งเซลล์เดียวแล้วก็หลายเซลล์ ในเหตุการณ์ที่กล่าวถึงตรงนี้ก็จะยกตัวอย่างเช่น การแบ่งเซลล์ในพืชเป็นต้น นะ การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเป็นการแบ่งเซลล์เพื่อเพิ่มจำนวนเซลล์ของร่างกาย ในการเจริญเติบโตในสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์นะหรือในการแบ่งเซลล์เพื่อการสืบพันธุ์ในสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวแล้วก็หลายเซลล์ ซึ่งก็ ส่วนใหญ่ นะ ถ้าเป็นแลบ เป็นการทดลองของเราก็จะใช้เซลล์ที่มีการเจริญเติบโต บริเวณส่วนปลายของรากหอมนะคะมาส่องกล้องจุลทรรศน์ดู ในการแบ่งเซลล์แบบนี้นะคะ ในการแบ่งเซลล์แบบนี้ ไม่มีการลด นะไม่มีการลดจำนวนชุดโครโมโซม จำนวนชุดโครโมโซมเนี่ย ไม่มีการลดน้อยลง นะ เมื่อสิ้นสุดการแบ่งก็จะได้เซลล์ใหม่2เซลล์ที่มีโครโมโซมเท่าๆกัน และเท่ากับเซลล์เดิมทุกประการหน้าตาเหมือนกันนะ การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนี้ ส่วนใหญ่แล้วจะพบ กับเนื้อเยื่อเจริญ ทีนี้อยากจะถามนักเรียนว่าเนื้อเยื่อเจริญนั้นอยู่บริเวณใดบ้าง ราก แล้วที่ไหนอีก เนื้อเยื่อเจริญอยู่บริเวณรากและที่ไหนอีกที่มันเจริญชัดเจน ยอด ปลายรากปลายยอดใช่ไหมคะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังเป็น ถ้าพูดถึงในเซลล์สัตว์ ก็ที่ ไขกระดูก นะจะมีการสร้างเม็ดเลือดเกิดขึ้นเอาละเราก็จะไปที่การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนั้นพบที่เนื้อเยื่อเจริญปลายยอดนะคะ ปลายรากจะเห็นได้ว่าการทดลองที่ 4.2 ของเราเราเอาเซลล์ปลายรากหอม มาส่องดู การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะคะ ที่แคมเบียม แคมเบียมนี้นักเรียนจะเห็น ก็ต่อเมื่อนักเรียนต้องเอาลำต้นของพืช มาตัดตาม ขวางนักเรียนจะเห็น แคมเบียม ถ้าเรียนเรื่อง พืชใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่นักเรียนจะเห็นได้ว่าท่อลำเลียงน้ำกับท่อลำเลียงอาหารก็จะต่างกันจะมี ส่วนที่กั้นระหว่างท่อลำเลียงน้ำกับท่อลำเลียงอาหารนั่นก็คือแคมเบียมนั่นเอง นะคะแคมเบียมเนี่ยพอพูดแคมเบียมตอนนี้เนี่ยอาจจะงง นะ แคมเบียมก็คือ พื้นที่ที่กั้นระหว่างท่อลำเลียงน้ำกับท่อลำเลียงอาหารนะคะของพืช ซึ่งจะต้องตัดตามขวางจะเห็นชัดเจน นอกจากนั้นก็ยังพบที่บริเวณเยื่อบุผิวนะคะเยื่อบุผิว ไขกระดูกในสัตว์ การสร้างสเปิร์มและไข่ของพืช นะคะ บริเวณต่างๆเหล่านี้เราสามารถจะเอามา ศึกษาเรื่องของการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสได้ การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนั้น มี5ระยะ นะคะ การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนั้นมี5ระยะ ระยะแรกเราเรียกว่าระยะอินเตอร์เฟส ระยะที่2ระยะโปรเฟส ระยะที่3ระยะเมทาเฟส ระยะที่4แอนาเฟสและระยะที่5เป็นระยะเทโลเฟสถูกต้องค่ะ ใน5ระยะที่มีการแบ่ง นะที่มีการแบ่งทั้งหมดนี้ ช่วงระยะที่2ถึง5ระยะที่2ถึง5จะเป็นระยะการแบ่งเซลล์ที่ใช้เวลาน้อย นะ ส่วนระยะที่1ระยะอินเตอร์เฟส จะใช้เวลายาวมาก การที่เป็นเช่นนั้นเดี๋ยวเรามาดู cell cycle หรือวัฏจักรของเซลล์กัน พอพูดถึง cell cycle เรียบร้อยไหมคะ cell cycle ภาษาไทยมันก็คือวัฏจักรของเซลล์วัฏจักรของเซลล์ก็หมายถึง ช่วงระยะเวลาการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ ในขณะที่เซลล์มีการแบ่งตัว ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย2ระยะ ทำไมจึงมองเห็นเพียง2ระยะ เอาละเรามาดู ระยะแรก ระยะแรก เห็นแถบสีฟ้าไหมคะ ระยะนี้เราเรียกว่าระยะอินเตอร์เฟสเห็นไหมภาษาอังกฤษลูกศรยาวๆนี่ ทั้งหมดเลยเนี่ยเราเรียกว่า อินเตอร์เฟสระยะของอินเตอร์เฟสทีนี้ในระยะอินเตอร์เฟสยาวๆเนี่ยก็ยังมีการแบ่งออกเป็นอีก3ระยะอีกที่มีชื่อเรียกระยะแรกก็คือระยะ G1 ระยะ S ระยะ G2 มี3ระยะ นะ ทั้งหมดนี้คือระยะอินเตอร์เฟส จะเห็นได้ว่าถ้ามองในแง่ มองในลักษณะของวงกลม วงกลมนี้มี4ส่วน อินเตอร์เฟสซัดเข้าไปเท่าไหร่ละ3ส่วน ใช่ไหมคะส่วนในการแบ่งเซลล์ไมโทซิส ตั้งแต่ขั้นที่2ถึงขั้นที่4ก็คือโปรเฟสเมตาเฟสแอนาเฟสและเทโลเฟสคือช่วงเดียวเอง ใช่ไหมคะเสี้ยวเดียวของ เศษ1/4ของวงกลม นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะขยายความแต่ละ เรื่องกันว่า ในระยะ G1 S G2 โปรเฟส เมตาเฟส แอนาเฟส และเทโลเฟส มันมีการทำงานอย่างไร นี่คือวัฏจักรของเซลล์ นะคะ ในการเรียนรู้ในเนื้อหานี้มีการสืบค้นงานเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งเซลล์ส่งคุณครู ดังนั้น นักเรียนทุกกลุ่มก็น่าจะได้ความรู้เพิ่มเติมโดยการศึกษาเข้าไปเว็บไซต์การศึกษาเว็บไซต์ ที่ให้ความรู้ ไม่เจาะจงว่าเป็นชื่อเว็บไซต์อะไรนะคะเข้าไปศึกษาหาข้อมูลในเรื่องของการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสไมโอซิสนะนักเรียนก็จะได้ข้อมูลออกมาเยอะแยะเลย จะให้ดู ภาพนี้ นักเรียนคะในภาพนี้ จะมีช่วงนี้เป็นช่วงอินเตอร์เฟส นะ อินเตอร์เฟสเป็นช่วงที่ เซลล์ โครโมโซมเนี่ย จะบอกว่าเป็นระยะเตรียมตัวที่จะมีการแบ่งเซลล์ ดังนั้น โครโมโซมหรือว่าเซลล์ก็จะมีการเจริญเติบโตอย่างเต็มที่ ช่วงนี้นะคะ ในช่วงอินเตอร์เฟสก็จะมีการแบ่งที่บอกว่าเป็น G1 S และก็ G2 ใช่ไหมคะช่วงนี้จะมีการแบ่งซ่อนอยู่ นะคะ มีการแบ่งซ่อนอยู่ อีก3ระยะ ช่วงนี้นะคะมีการแบ่งซ่อนอยู่อีก3ระยะทีนี้ระยะที่ซ่อนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะได้ดูในเนื้อหาถัดไปนะคะแต่จะอธิบายต่ออีกว่ามันมีระยะถัดลงมาซึ่งมีระยะแคบๆก็คือระยะที่2ถึงระยะที่5นักเรียนอย่าเอาหมายเลขที่เป็นเกณฑ์การจัดหมายเลขนี้แล้วแต่ผู้ให้ความรู้จะจัดให้จากแผนภาพนี้เขา กล่าวมามันมี6จริงๆแล้วการแบ่งมีแค่5แต่ยึดไม่ได้อันนี้คือเขาพูดถึงในเรื่องของอะไรคะ ขยายให้เห็นถึงผลตรงนี้แต่ให้รู้ว่าระยะอินเตอร์เฟสนั้นแบ่งออกเป็น3ช่วงแล้วก็ระยะในการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสมีทั้งหมดอีก4ช่วงนะคะ4ช่วง3ช่วงแรกนั้นจะอยู่ในระยะที่1ก็คือระยะอินเตอร์เฟส เอาละ ในการแบ่งเซลล์ แบบไมโทซิส จะมีการเตรียมตัวของเซลล์ในช่วงอินเตอร์เฟส ในช่วงนี้เซลล์จะมีการเตรียมตัว โครมาทิดจะหดสั้น จนเกิดเป็นแท่งที่หนาและสั้น นะจากนั้นก็จะมาจัดเรียงตัวกันตรงกลาง นะคะจัดเรียงตัวกันตรงกลาง และก็แบ่งออกเป็นสองขั้วในระยะถัดมานะคะ ซึ่ง ระยะนี้ จะเป็นการ แบ่งเกือบจะสิ้นสุดของการแบ่งที่นิวเคลียสกระบวนการแบ่งทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่นิวเคลียสนะคะ ที่นิวเคลียส พอ มาถึงระยะ เทโลเฟสตรงนี้ก็จะ แอนาเฟสและเทโลเฟสตรงนี้ เซลล์จะเริ่มมีการแยก จนเห็นได้ชัด และเริ่มคอดเยื่อหุ้มนิวเคลียสจะเริ่มคอดเข้ามา พอคอดเข้ามาปุ๊บ เยื่อหุ้มเซลล์คอดปุ๊บ เยื่อหุ้มนิวเคลียสก็สร้างหุ้มนิวเคลียสทั้งสองข้างมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสส่วนเยื่อหุ้มเซลล์ก็จะคอดเข้ามาและก็ทำไมคะ กิ่วจนขาดแยกเป็นสองเซลล์ พอมาถึงสุดท้ายนี้จะได้เซลล์ที่มีหน้าตาเหมือนเซลล์เดิมเซลล์ต้นแบบทุกประการ ซึ่ง ภายในนิวเคลียสก็จะมีนิวคลีโอลัสที่ชัดเจนขึ้นและพร้อมที่จะแบ่งในช่วงถัดไป ทีนี้ในการแบ่งเซลล์เนี่ยมันก็ไม่เสมอไปที่ว่าพืช บางชนิดหรือสิ่งมีชีวิตบางชนิดอาจจะมีการแบ่งเซลล์ครั้งเดียวแล้วก็สุดท้ายแล้วเซลล์ก็จะตายไปก็มีหรือบางครั้งก็จะแบ่งปุ๊บ แล้วก็รอสักระยะหนึ่งก็จะแบ่งต่ออีกก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ